สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 5 มีนาคม ปี 2023 เรามาดูผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 นัดที่ 16 พร้อมอัปเดตตารางคะแนนณวันที่ 5 มีนาคม ปี 2023 กันค่ะ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะ คู่แรกแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 2-0 คู่ที่ 2 อาร์เซนอลเอาชนะบอร์นมัธ 3-2 คู่ที่ 3 แอสตันวิลล่าเอาชนะคริสตัลพาเลซไป 1-0 คู่ที่ 4 ไบรตันชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 4-0 คู่ที่ 5 เชลซีเอาชนะลีดยูไนเต็ด 1-0 คู่ที่ 6 เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 1-0 และคู่สุดท้ายของเมื่อคืนนี้วูฟแฮมป์ตันเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-0 ค่ะทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 อาร์เซนอลแข่ง 26 นัด ชนะ 20 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 59 มี 63 คะแนนค่ะ ที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 26 นัด ชนะ 18 เสมอ 4 แพ้ 4 ได้ 66 เสีย 25 มี 58 คะแนนค่ะ ที่ 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 24 ชนะ 15 เสมอ 4 แพ้ 5 ได้ 41 เสีย 28 มี 49 คะแนนค่ะ ที่ 4 ท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่ง 26 ชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 9 ได้ 46 เสีย 36 มี 45 คะแนนค่ะ ที่ 5 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่ง 24 นัด ชนะ 10 เสมอ 11 แพ้ 3 ได้ 35 เสีย 17 มี 41 คะแนน ที่ 6 ลิเวอร์พูลแข่ง 24 ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 7 ได้ 40 เสีย 28 มี 39 คะแนน ที่ 7 ฟูลแลมแข่ง 25 ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 8 ได้ 36 เสีย 31 มี 39 คะแนน ที่ 8 ไบรตันแข่ง 23 ชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 7 ได้ 43 เสีย 29 มี 38 คะแนน ที่ 9 เบรนท์ฟอร์ด แข่ง 23 ชนะ 8 เสมอ 11 แพ้ 4 ได้ 37 เสีย 30 มี 35 คะแนน ที่ 10 เชลซี แข่ง 25 ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 9 ได้ 24 เสีย 25 มี 34 คะแนน ที่ 11 แอสตันวิลล่า แข่ง 25 ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 11 ได้ 31 เสีย 38 มี 34 คะแนน ที่ 12 คริสตัลพาเลซแข่ง 25 ชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 10 ได้ 21 เสีย 32 มี 27 คะแนน ที่ 13 วูฟแฮมป์ตัน แข่ง 26 ชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 13 ได้ 19 เสีย 35 มี 27 คะแนน ที่ 14 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 24 ชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 11 ได้ 18 เสีย 42 มี 25 คะแนน ที่ 15 เลสเตอร์ซิตี้ แข่ง 25 ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 15 ได้ 36 เสีย 43 มี 24 คะแนน และในโซนท้ายตารางที่ 18 เอเวอร์ตัน แข่ง 25 ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 14 ได้ 17 เสีย 36 มี 21 คะแนน ที่ 19 เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง 25 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 16 ได้ 20 เสีย 41 มี 21 คะแนน และลำดับสุดท้ายบอร์นมัธแข่ง 25 นัด ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 14 ได้ 24 เสีย 51 มี 21 คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือสรุปผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 นัดที่ 26 พร้อมอัปเดตตารางคะแนนณวันที่ 5 มีนาคม ปี 2023 ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ